มึงเพิ่นสิเอาสายโหดขึ้นรถครับ
อ้าวเขาจังเอาจะเด็กไปตาย
ตรงมาตรงมาขึ้นรอเนี่ย
พอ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 
พ่อพ่อ
เอาไปเอาไปเอาไปเบ็ดต้นไม้
เอามันเอามัน เอามันจูเลยมันจังแมน
ทางใดสิหมดอยู่นี่แล้วว้าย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 
พ่อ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 
<laughs>
คนค้านเข้าไปทั้งตัวกกอกพี่บ่
ข้านเข้าไปข้างใต้ล้อรถได้ไหม
โอ้ผู้เฒ่าไปแนวนั้นเนาะ
มันพบูให้พี่ดิ
ว้ายมันไหวกัน
ไอ้เล่านี่ไอ้นี่
ไปสั่งมาเฮือหน่อยแท้มันพอทุน
มันมันกระซื้อทำนั่นตัวหัวหน้าขอขายก็ขายดิ
ขอขอสาหาร้อยนะผม ผมกับนี่มอง
ไปหาเห็ดนี่มัน
ขอหาร้อยสาวคุณรถถังสุดท้ายใช่ผมไปเอา
อายุปานนั้นมันบ่ได้ดิอาจารย์เลย
ไปเบิร์ดไปยายเบิร์ดเอา
หลายบันไดบ่นี่ตัวนี้
สามหมื่นเพิ่น
เอาสามหมื่นต้อง
มันสิขาย
ให้กัน
ขายสิไป
บ้าเราก็เว้าเลยดิเขายายเบิร์ดเว้า
สามหมื่นกว่า
บอกว่ามีขายแล้วเมื่อรถนะ
ยายเบิร์ดเว้าพันหาบ่เว้าน้ำเหล้าหาร้อยไม่ยายเบิร์ดเว้าพันหา
ฮะ
ค้างกันพันหนึ่ง
เอายายเบิร์ดคือบ่ให้ลูกให้หลาน
เลิกปัญหาบ่
เออเราเว้าพันหายายเบิร์ด
เราเด้อบ่
เออ
สามสิบเอ็ดห้าร้อย
เออยายเบิร์ดว่าเพราะว่าเพราะว่าขอหาร้อย
สามสิบหนึ่งห้าร้อยสามหมื่นเอ็ดห้าร้อย
ขายบอก
ขายขายขาย
อ๋อบอยายเบิร์ดเจ้านั่นว่าพันหาผมน่ะให้เจ้าหาร้อยมันผู้นี้มันมาเว้าสองพันหานะผมก็เลยเว้า
ขาย โอ้
มันก็ธรรมดา
คนซื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมองแล้วนี่นะ
ละเว้าได้
ผมให้สามหมื่นกับห้าร้อยยายเบิร์ดลงมาให้ผมพันหาแล้วผมยังให้ห้าร้อยอยู่
สามหมื่นพัน
พันห้าร้อย
พันห้าร้อยสามหมื่นพันห้าร้อย
ผู้นี้ลั่นให้ผมพันหาผมยังให้
สามหมื่นห้าร้อย
เออ
สามสิบเอ็ดห้าร้อย
มองขายนะบ่
อ่า
เออผู้นี้ลั่นผมยังให้ห้าร้อยซื้อ
ขายบ่
ขาย
อ๋อผมให้ห้าร้อย
รถได้ยังบ่
เอาผู้ให้บ่ให้บ่ให้ฮอดพุ่น
ฮะ โอ้ยังมาเว้านะ
ฟังเว้า
ว่าไม่ซื้อนะยังไม่ว่าว่ามัน
ไปนี่ไกลๆนะ
ซื้ออะไรจะซื้อถือบ่เลยไปขาย
อันนี้นี่
ว้าย
อ่ะอันนี้
บ้า
พอไม่เป็น
เอาพันหนึ่งพันหนึ่งซ้ำตัวนั้นไปตัวนี้
บูนนี่
สามสิบเอ็ด
มันก็ซ้ำตัวนั้นดอกม่วง
ให้กันสามหมื่นเอ็ด
เอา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 พันห้าร้อยไป
จะขายแล้ว
ขายบ่
พันเออพันเออเอาพันห้าร้อย
ขายพันเดียวพันเดียวพันเดียว พันเดียว
บ่
เอาพันร้อยนึงไปค่อยละเอ็ดใบเฮอมันแล้ว
พันนี่พันซื่อ
เอาพันนั่นละ
พันร้อยเอา
เออ
ผมไปขอ
พันร้อยนึง
พันซื่อ
ไปขอนะไปละไอ้เราบ่ให้ห้าสิบบาทเราบ่ให้
เอ็ดใบเขาเจ้านี่ บ่เอาเอาใบเอ็ดเอ็ดใบเอ็ดใบ
บ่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 
เอ็ดใบร้อยนึง
เอาดี
เอ็ดใบร้อยเดียวอย่าฆ่ากันร้อยนึงอะสับฆ่ากัน
เอา มันแม่นล่ะมันแม่นล่ะรถเบิดมันแม่น
ขายขายขาย
มันพอแล้วมาร้อยเดียว
ขายขาย
เอาร้อยเดียว
เอา
ขายเลยขายเลย
ขอซะขอซะเพราะว่าขอห้าสิบบาทนะไม่เล่าแล้วบ่ให้ผมมังหันเด้
ขายเลยเบิด ใบห้าสิบนึงขายขาย แล้วมาค้างเงินร้อยขันละขายนะมันเนี้ยใส่เออนี่
มันยากมันยากมันจะเก็บ
ขายขายขาย
เก็บมันเดี๋ยวเก็บกี่ก้าน
มันจะเก็บหลาย
บ่บ่ฮอด
เงินร้อยเดียว
ที่นี้เขามาเปิดได้มั้นี่
เดี๋ยวบอกเลย ตัวนี้บ่ซ้ำตัวแดงเลย
บ่บ่บ่
ขายเงินร้อยเดียว
ตัวแดงก็บอกกันสองคน
ขาย ขายขายขายเออเงินร้อยเดียวโอ้ย
นะสามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ด
เรื่องนี้นะถอด
ซื่อๆ
ครับสายโหด
เออแม่อยู่ตัวนี้บ่ซ้ำตัวแดงตัวนี้บ่ซ้ำตัวแดง
เออกระยะมันกระยะมัน เออ
ใช่ทอดเนาะ
เออ
ครับ
ขายเงินร้อยเดียวเนี่ยไปเสี่ยง
กล้าได้งวดเนี่ย
เสื้อคอยนี่
เอาไปเฝ้าหัวเฝ้าสวนคักได้อล่ะ
เราหามือเดียวได้
<laughs>
ผมประกล้าศดอกแนวน่ะ
เออสุดเจ้าได้เป็นหมื่นมือเดียวเนาะ
เออจังใดมันหันหลังให้บ่ได้ดิเนาะรุ่นนี้
ค่าเงินร้อยเดียว
ครับ
ซีดยาก็บ่ได้เงินร้อยเดียวนะซีดยาพัด
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อย
เอาขึ้นรถได้อยู่
แล้วครับพี่น้อง
เออ
สายโหดสามสิบเอ็ดห้าร้อยครับพี่น้อง
เอาเขาซอยขึ้นรถ
เฮ้ย
เอาขึ้นเอาขึ้นคันนี้เลย
โอ้ยยังว่า เป็นตัดย่านพี่น้องเลย พูดอ่ะ อืมหมู่ อย่างหนึ่งกะ มันบ่มีหมู่พร้อมพี่น้องเหลืองัวอยู่ตัวเดียวครับมันตกใจครับพี่น้องตอนนี้
แล้วแล้ว
แล้วครับสามสิบเอ็ดครับ
เอ็ดห้าร้อยเขา
มันงับไปอีกแม่ยันว่าตื่น
สามศูนย์
ข้าวไทย
ตะเวนขึ้นหมดตะเวนขึ้นตัวนี้
ครับครับขอบคุณอะไรเอารถเข้าไปได้ไต่บาทเอา
มาถ่ายมาถ่ายมาถ่าย
เฮ้ย
มาถ่ายแล้วลูก
มามาดิเบิ่งรถพี่เนาะ
มามาถ่าย เออถ่าย ง้อง้อแห
ว่ามันแห
เออง้อมันแหได้รอด
เบิ่งในในห้อยดิ
รอดใต้ท้องรถ
ติดติดติด ในห้อย
เออแล้วห้อยเบิด
หมอปลาได้แล้วหมอปลา
บ่ได้ห้อยเบิด
อันหมอเบิร์ดดิ
เออได้ห้อยเบิด
ห้อยเบิร์ดหรอก
ยันง้อส้นอยู่ใต้ท้องรถ
โอ้
เออได้ห้อยเบิดกำลังแก้กำลังแก้ครับ
ยหลายเดียว
กำลังแก้ครับเลี่ยมดีได้ห้อยเบิดนักมวยเนี่ยเลี่ยมดีเลย
มีต้องมีวิธีการมีเทคนิคครับในการ
เกิดอัน
เอางัว
ง้อส้นกับสิรอดไปทาง
งัว
โอ้รอดเนาะ
หน้าเออรอดไปทางหน้ารอดไปทาง
งัวมันดื้อขี่รถเอ่องัวมันดื้อครับ
เออ ได้ห้อยเบิดนะครับเกิดง้อส้น
รอดเนาะ
งัวมัน
กับสิรอดไปหุ่นเลย
กระสันผ่านไปพี่ยังบ่ได้เนาะ
โอ้ยนักมวยศอกเนาะ
ที่เอ่อ
นักมวยเก่าเด้
เออมวยศอกเด้
บ่เป็นตาไว้ใจครับหน้าตา
โอ้ยมวยศอกแตกหลายแล้วคน
เพิ่นก็ถอยรถมาแล้วพี่น้อง
เออ
ถอยรถมาเบียด
มวยศอก
บังกกไม้ไว้
มวยศอกแต่ย่านงัวเด้
เข้าไปแก้
โอ้ตาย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 
เออเกิดมวยส้นกับแลนเขาในนี่
โอ้ยแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้ว ใครยังบ่ดมหาคนเนาะ โอ้ เบิ่งรถพี่น้องชีวิตจะห้อยเนาะ
ชีวิตชีวิต
ก็สิได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ยบ่ได้ง่ายบ่ได้เด้อเรา
เออบัวธรรมดา
เออย่ามมันได้ก็ได้อยู่ดอกเนาะ
ให้พี่น้องเบิ่ง
งัวกระซาดเข้าไป
เทคนิคครับ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเห็นแล้วเห็นเจ้าแล้วเห็นเจ้าแล้ว
สิจัดการ จั่งใด
โอ้ยมันทำไมเนาะ
เบิดเขาไปซ่อนละเฮาในเด้อเบิด
เขาในเด้เขาในเขาในรอรถอยู่เด้
เออเขาไปใน
โอ้ยเบิ่งในห้อยรถพี่น้อง
ชีวิตได้ห้อย
ความเอ่อลำบากความลำบาก
อย่าหลุดมาทางนี้เด้อบักหลาเอ้ย
ก็จะได้กำไรบาทละ สองพันนี่ก็บ่ได้ง่ายไปเลยเด้
ง่วก็ง่ว
เนาะ
โหดโหด
สายตาเอาเรื่องครับ
ง่วงกับง่วง
ง่วโหด
เอาเรื่องคักแน่ครับพี่น้อง
เบิ่งเอาได้ห้อยน่ะ
ขายขาดทุนเลยบ่พ่อ
เออ
เจ้าขึ้นขั้นใดละบัด
ถึงขั้นนี้ล่ะเอาไปถ้อยครับเอาไปถ้อย
ระวังระวัง
เออถึงขั้นนี้
เตรียมตัวแล่นพร้อมเด้อพี่น้องรุ่นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิดดี เดี๋ยวเบิดขั้นนี้ดีเดี๋ยวเบิด
อืม
หนีแล้วผู้เฒ่าแถวนี่แถวไกลๆเด้อมันแล่นเด้อ เอา ข้ารถบัตรออกบ่ได้บาทเห็นจังไดบาท หมอปลาได้ล่ะ
มาหับเสื้อได้ดิ
เออ
หับเสื้อทางข้างนี่
ขึ้นราคาแม่ขึ้นราคาแม่ผู้ใดจะขึ้นราคา
เบิดเบิด ตั้งตั้งเจ้ามาเสื้อราคาเจ้า
ขึ้นราคาขึ้นราคา
ตั้งเจ้าไปเถอะ
เอิ้นหาหมู่ไปดึงเสือกแล้วพี่น้องนี่
พอแล้วหักป้านั้น
โอ้ยตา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 ย
โอ้
เสื้อระเบิดป้านี้
เจ้าขึ้นราคารถพุ่น
เออเอาซะ
อันตรายครับพี่น้อง
จับดีๆเด้ออย่ามันดึงเด้อ
ใหญ่มันหลุดมาเด้อขนาดเด้อ ผู้เฒ่าหมูนี่แลนบ่ทันเด้
ไปมันบ่ได้แล้วแบบนั้น
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ขึ้นรถกูลาขึ้นรถมา หมอปลาไปแม่ไปซอยกันแม่
เอาดันประตูเข้ามาดู
ผมก็เห็นเจ้าได้นั่นน่ะ
อืม
โอ้เอารถมาเลย
กูตรงเกินกูตรงเกินติ๊กปัดเออแต่ว่า
โอ้ผมก็ลุ้นน้ำพี่น้องเอ้ย ใจ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมน้ำ
เอาขึ้นแล้วบานขึ้นแล้วปล่อยย่านเสียงมา
เซอร์ดีเซอร์นี่เอาไปมาดู พอกมันไปเซอร์ดิ
เจ้าออกจากรถเลยเจ้าบ่ต้องอยู่หัน
เอาออกไปแล้ว
บ่ได้บ่ได้ให้ไปนะ
เอาไปกอกเอาไป ย้อนเลยเด้อก็เอาว่าได้ พลิกเซอร์มาพลิก
ชี้กูแล้วไปยังเลยบ่เลยกู ปลดเชือกออกจากตัวเลยไหม ย่านเด้อย่าน
โยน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 มาโยนมา
แกง
เบิดเบิดเบิดงวดละนี่ประตู
แกงเชือกนะเอามา
เบิดเนี่ย
ปึ๊ด
เบิด
เออได้ละบาทไปใส่บาท
ดึงดึงดึง
โอ้โอ้ ย้อนค่าเสือกได้นะพี่น้อง
เชือกคือว่าเอารอดคือว่าเอารอด เชือกคือว่าเอารอด
เป็นตะขาดแท้เนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเชือกรอดแดงมันสิขึ้นรถอยู่ได้แม่
หันในเกาะหันในเกาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเบิดซิกมาเดี๋ยวซิกมาคอยกัน เบิดซิกเลยเบิดตัวเป็นยัง
เอาเยอะว่าล่ะ แม่ซื้อสิบสองสิใส่สิบสองสามร้อย ขึ้นมาขึ้น เอาไปแย่ไปหมอปลา
ปล่อยปล่อยปล่อย
เอาไปแย่ดักว่าเลยไหม
ปล่อยนั่นไปเลยเอานี่เอานี่จับไป จับจับจับ
เป็นตะขึ้นรถง่ายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง
เชือกไปใส่เหล็กเหล็กแล้ว ว่าผมเตะดาบมาแล้วบัดนี้ บัดนี้รถเขาไปหมอปลาไปแย่ดัก ไป ไป ที่มันเรียกไป
ล็อกเสือกครับพี่น้อง เออไป จบครับ สามหมื่นเอ็ดครับพี่น้อง ผมละหายใจบ่ทั่วท้องน้ำพี่น้องเลย เอาแล้วครับ แล้วครับแล้วครับ ชีวิตในห้อยพี่น้องเอ้ยสู้ครับผม